ในครั้นจะแยกก็กลัวตายหมดไม่รอดทั้งต้นนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ก็ พามาชมมะตูมนะครับ เขาบอกเป็นมะตูมนิ่มนะครับ ผมก็เลยสั่งซื้อมา เพิ่งซื้อมาถึงสดๆร้อนนี่แหละครับ สั่งไปเมื่อ วันที่ไหน2 วันที่แล้วนะครับ ก็มาถึงแล้วนะครับ สภาพเรียบร้อยดีมากครับ พอดีไม่ทัน ได้ถ่ายตอนที่แกะใหม่ๆนะครับ พอนึกได้เอาเราจะถ่ายไปสักหน่อยก็เลย มาถ่ายตอนนี้นะครับ ดูสภาพต้นครับสวยมากนะครับ เขาขาย4ต้น100รวมค่าส่งนะครับ ผมก็สั่งมา8ต้นนะครับ สวยงามมากเลย ครับก็ ไอ้8ต้นนี่ไม่ใช่8แต่ต้นนะหมายว่า8ถุงนะครับ สั่ง8ถุง บางถุงก็มี2ต้นอันนี้2ต้นต้นใหญ่ต้น อันนี้2ต้นเหมือนกันครับ แต่ต้นนี้สวยทั้งคู่ต้นใหญ่ สวยงามนะครับ อันนี้ เป็นมะตูมนิ่มคือหมายถึงว่าปกติมะตูมเนี่ยเปลือกมันจะแข็งนี่3ต้นนะครับเปลือกจะแข็งแล้วก็ลำต้นนี้จะมีหนาม แต่อันนี้คนขายเขายืนยันว่า เป็นมะตูมนิ่ม หมายความว่าลูกมันจะนิ่มนะครับผิวมันจะไม่แข็งเปลือกมันเนี่ยแล้วก็ต้นไม่มีหนามนะครับ ก็เลยสั่งมาลองปลูกดูนะครับอันนี้เป็นต้นเพาะจากเมล็ดนะครับ เห็นคนขายเขาบอกว่าประมาณ 3-4 ปีก็ออกลูกแล้วนะครับ ก็ลองดูครับ จาก ดูการแพ็กการห่อที่เขาส่งมาก็เรียบร้อยดีมากเลยแน่นหนาใช้ได้ครับ ก็เพิ่งแกะเดี๋ยวนี้นะครับ ก็รอดูสัก 2-3 วัน ถ้ามันไม่เหี่ยวไม่เฉาอะไรก็แสดงว่า ไม่มีปัญหาแล้ว พร้อมจะปลูกได้นะครับ นี่มี3ต้น4ต้นนะต้นเล็กๆด้วย นี่ก็4ต้นครับ แต่ดูแล้วคงแยกไม่ได้ครับ เดี๋ยวจะตายครับ คงต้องปลูกไปทั้งนี้ครับ4ก็4ไม่มีปัญหาอะไร หรืออาจจะ ทำเยอะๆนะ ผมก็โตมาหน่อยผมจะลองเอา มาชิดกัน แล้วก็มัดติดให้มันทาบไปเป็นต่อ ต้นข้างบนต้นเดียวแต่มี4รากเหมือนกันนะครับ ก็จะลองดูได้ไม่ได้ ไม่เคยทำเหมือนกันมะตูมนี้ จะได้อย่างน้อยๆมันอาจจะโตเร็วขึ้นไปหน่อยนะครับเพราะว่ามีช่วยกันช่วยมีรากช่วยกันหาอาหาร ในครั้นจะแยกก็กลัวตายหมดไม่รอดทั้งต้นนะครับ นี่ก็แจ๋วครับ2ต้น อันนี้3ต้นครับ เรียบร้อยดี มีรากลงไปก้นถุงมาแล้วครับนี่รากมานี่หมด ครับก็โดยรวมแล้ว เป็นที่พอใจครับสั่งมางวดนี้นะครับ แล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ เขาขาย พร้อมค่าส่ง4ต้น100 บาทก็เฉลี่ยแล้วก็คือ ต้นหรือถุงหนึ่งเนี่ยถุงหนึ่ง25 บาทนะครับก็ถือว่าไม่แพงจะได้ครับ ก็ ถ้าใครสนใจนะครับเจ้านี้เดี๋ยวผมจะใส่ ชื่อ เจ้าของไว้ใน description ข้างล่างแล้วกันนะครับถ้าใครสนใจก็ ไปดูกับมีหลายอย่างครับต้นไม้เขานะครับ นี่ผมก็เพิ่งสั่งของเขาครั้งแรกเหมือนกันเพิ่งเห็นก็เลยสั่งมา ก็เห็นใช้ได้ดีนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ ดูมะตูมนิ่มเดี๋ยวตอนไปปลูก หรือยังไงก็แล้วแต่นะครับก็จะมาอัปเดตอีกทีนะครับถ้ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ